สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSATHAILAND นะคะ หากคุณแล้วก็คนใกล้ตัว มักประสบปัญหาเกี่ยวกับอาการท้องผูก หรือก็ เป็นท้องผูกเป็นประจำนะคะ ผู้ที่มีอาการเจ็บคอนะคะ กำลังหาตัวช่วยในการลดน้ำหนัก เขาบอกว่า ในเล่ม่อนนี้นะคะมะนาวนะคะมันจะช่วยได้ค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่SAMSATHAILAND ของเรานะคะแทบไม่น่าเชื่อว่า มะนาวลูกกลมๆแบบนี้นะคะมันจะมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพมากมายขนาดนี้เลยค่ะเราไปดูกันเลยนะคะมันมีประโยชน์อะไรบ้างคะประโยชน์ดีๆยกตัวอย่างเช่นมะนาวช่วยในการดีท็อกซ์ของเสียน้ำของมะนาวมีส่วนช่วยทำความสะอาดลำไส้ช่วยกำจัดของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ของเราช่วยขับปัสสาวะทำให้ของเสียสารพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายออกมาได้เร็วขึ้นแล้วช่วยในการบรรเทาอาการท้องผูกได้ดีอีกด้วยนะคะประโยชน์ข้อต่อมานะคะมะนาวช่วยลดน้ำหนักอย่างแรกก็คือน้ำมะนาวเนี่ยที่ทำให้ไม่อยากอาหารมีการวิจัยออกมาแล้วว่ามะนาวนี้มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้ประโยชน์ต่อไปช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดในการศึกษาว่าสารที่มีอยู่ในมะนาวนะมันจะมีส่วนช่วยในการป้องกันเซลล์ไม่ให้ถูกทำลายแล้วก็น้ำมะนาวยังช่วยในการรักษาความเป็นกรดด่างในร่างกายร่างกายของเราไม่ได้รับสารอาหารต่างๆเข้าไปโดยเฉพาะอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่างๆจะทำให้ร่างกายของเราเป็นกรดจึงจะทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆตามมานะคะซึ่งน้ำมะนาวเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราจะมีฤทธิ์เป็นอย่างทำให้เกิดความสมดุลนั่นเองนะคะมะนาวช่วยในการกระตุ้นให้อารมณ์ดีขึ้นน้ำมะนาวนี้มีส่วนช่วยปรับอารมณ์แล้วก็เพิ่มพลังให้ร่างกายของเรากลิ่นหอมๆของมะนาวให้อารมณ์ดีนะคะช่วยคลายเครียดแถมยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะประโยชน์ข้อต่อมานะคะมะนาวช่วยในการบำรุงตับน้ำมะนาวมีส่วนช่วยในการบำรุงตับและก็กระตุ้นให้ผลิตน้ำดีออกมา มากยิ่งขึ้นเลย ซึ่งเป็นผลดีต่อระบบย่อยอาหาร ให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติตลอดทั้งวัน ประโยชน์ข้อต่อมา เล่ม่อนช่วยในการลดน้ำหนักหากตอนเช้าๆ ดื่มน้ำเล่ม่อนเข้าไปทำเป็นประจำประมาณเดือนเดียว เดือนละ 20 ครั้ง คุณจะค้นพบผลลัพธ์ที่พอใจเลยค่ะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักของคุณได้ ทั้งยังทำให้รอบเอวของคุณนะคะเป็นราบเลย ประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็มะนาวทำให้ลมหายใจสดชื่นกรดซิตริกในเล่ม่อนสามารถทำให้ลมหายใจสดชื่นได้เลย ทั้งยังช่วยในการบรรเทาอาการปวดฟันโรคเหงือกอักเสบแต่ว่ากรดซิตริกนี้นะคะสามารถกัดสารเคลือบฟันได้เลยนะคะเมื่อว่า เราดื่มก่อนแปรงฟันหรือก็หลังแปรงฟันก็ตามนะคะ ประโยชน์ข้อต่อมานี้ช่วยต่อสู้กับการติดเชื้อไวรัสน้ำมะนาวอุ่นๆนะคะ มีประสิทธิภาพในการลดการติดเชื้อไวรัส และก็อาการเจ็บคอ นอกจากนั้นยังช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราสามารถต่อสู้กับการติดเชื้อได้อย่างสมบูรณ์ ประโยชน์ดีๆจากมะนาวยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่ควรรักแล้วก็ห่วงใยได้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ